สวัสดีค่ะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มาแล้วค่ะโอ้โหนะคะแสงไฟนะคะ <laughs> เดี๋ยว นะวันนี้นะคะเรามานะคะโปรแกรมจิตทะลุความรวยกันใน day ที่1นะคะโอ้โหนะคะเดี๋ยวรอช่างนะคะจัดแสงให้ครูนิดนึงนะคะโอ้โหหน้าฉ่ำมากนะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเพิ่มแสงให้ครูนิดนึงก็ได้ค่ะ เนาะหน้าตัวนั้นได้นะคะ มาเดี๋ยวเราจะได้นะคะมาทะลุความรวยกันนะคะใน day ที่1นะคะตื่นเต้นมากนะคะอธิษฐานจิตนะคะขอให้ทุกคนนะคะที่ได้ร่วมโปรแกรมมหากาพย์21 วันนะคะโปรแกรมจิตทะลุความรวยนะคะได้มีชีวิตที่ดีมากๆนะคะดีดีนะคะตลอดกาลเลยในตอนเริ่มต้นที่ครูทำคลิปมหากาพย์21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนะคะมีลูกศิษย์ที่พิชิตความมั่งคั่งนะคะปลดหนี้ปลดสินกันไป3ล้าน5ล้าน7ล้าน10ล้านมากมายเลยค่ะแล้ววันนี้มหากาพย์21 วันครูได้ออกมาทำอีกครั้งนะคะเป็นรุ่น2นะเป็นโปรแกรมจิตทะลุความรวยกับครูสิตาค่ะเพราะครูได้แล้วค่ะแล้วครูเข้าใจว่าวันนี้นะคะความรวยนั้น เราสร้างได้สักครู่เดียวค่ะขออนุญาตทักทายแป๊บหนึ่งสวัสดีคุณนกเล็กใช่ไหมคุณการบงกฎสวัสดีครูเอ็ดดี้นะคะสวัสดีนะคะพี่ยางนะคะพี่ยางแท็กซี่นะคะสวัสดีนะคะแม่เอี่ยวสุริรัตน์คุณน้ำทิพย์นะคะครูน้ำพึ่งคุณจิราวันคุณทัศนีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยคุณพรทิวานะคะตอนนี้หน้าครูชัดเสียงครูชัด ไหมลูก <laughs> รู้สึกหน้าครูสิตาออกม่วงๆนิดหนึ่ง สว่างไหม ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม <laughs> นี่แหละมหากาพย์21 วันนะคะเป็นเลเวล2สำหรับใครที่ดูมหากาพย์21 วันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทำไมต้อง21 วันหลายคนมีคำถามค่ะว่าทำไมต้อง21 วันครูบอกแบบนี้ค่ะการที่เราโปรแกรมตัวเองแบบต่อเนื่อง21 วันเราจะมีนิสัยใหม่มีพฤติกรรมใหม่มีการเรียนรู้แบบใหม่ค่ะดังนั้น21 วันนี้เราจะบวกขาดไปด้วยกันโอเคไหมคะขอจบเพลงนี้แล้วครูจะเริ่มเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะสู่ครอบครัวความมั่งคั่งอย่างถาวรค่ะสวัสดีโค้ชทินนี่สวัสดีนะคะพี่แจ๊ชยากรสวัสดีดาสวยรวยมหาเสน่ห์สวัสดีโค้ชนับตังนะคะสวัสดีคุณสิริวัลคุณบัวบานคุณบีนะคะคุณนิกรวยพันล้านนะคะคุณก้อยคอสเมติกนะคะคุณรัตนาพรนะคะบุญเสมอเราจึงได้เจอกันนะคะวันนี้ครูตื่นเต้นมากๆนะคะกับการที่ครูจะออกมาทำมหากาพย์21 วันในเลเวล2นะคะ คุณ จิตราใช่ไหมนะคะคุณต้าสวัสดีทุกคนเลยนะคะถ้าครูไม่ได้เอ่ยชื่อใครขออภัยนะคะอยากให้รู้ว่านะคะชีวิตเราเปลี่ยนได้นะคะวันนี้นะคะเราจะเริ่มโปรแกรมกันใหม่สำหรับใครที่นะเพิ่งมาเจอครูวันนี้นะคะหนูลองนะคะ ทำตามบทเรียนที่ครูสอนค่ะเพราะครูเองนะคะจงใจสร้างนะคะให้พวกเราทุกคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะผ่านการเรียนรู้21วันแบบฟรีๆนี่แหละโอเคไหม สวัสดีครูบิวนะคะทุกคนตื่นเต้นนะคะวันนี้หัวเราะมาหน่อยนะคะหัวเราะด้วยความเบิกบานมาหน่อยเร็ว นะคะเดี๋ยวนะคะจบเพลงนี้ครูจะเริ่มเลยนะคะ เชื่อว่าพวกเราตื่นเต้นไม่แพ้ครูค่ะครูเองก็ตื่นเต้นนะคะแล้วก็รู้เลยว่าจะมีคนตื่นรู้อีกนับล้านล้านคนนะคะจากการทำคลิปนี้นะคะเป็นคลิปฟรีที่ประเมินมูลค่าคอร์สไม่ได้จริงๆนะคะ ขออธิษฐานจิตนะคะให้กับคนที่แชร์คลิปนี้ทุกคนนะคะได้มีชีวิตที่ง่ายๆสบายๆนะคะจงเปลี่ยนชีวิตไปนะคะมากมายนะคะเพื่อช่วยเหลือผู้คนค่ะลุกขึ้นมาสร้างผลลัพธ์อันยอดเยี่ยมไปด้วยกันโอเคนะคะ reset ตัวเองก่อนที่เราจะเรียนรู้นะคะใน day ที่1กันนะคะอ่ะ ครูพร้อมแล้วนะคะแล้วครูเชื่อว่าพวกเราก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันโอเคนะคะอ่ะ มาเรามาเรียน day 1กันนะคะวันนี้นะคะ day 1นี้นะคะเป็นสิ่งที่ครูต้องบอกเราแบบนี้ค่ะว่าหัวข้อของวันนี้นะคะคือก่อนที่เราจะเริ่มนะคะความรวยนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าความรวยในที่นี้ไม่ใช่รวยแค่เงินรวย แค่งานเท่านั้นค่ะแต่ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตรวยงานรวยเงินรวยน้ำใจรวยการให้นะคะรวยความสุขได้ครูเองอดีตเนี่ยไม่ได้มีชีวิตที่ เกิดมาบนกองเงินกองทองไม่ได้เกิดมาบนชีวิตที่ตื่นรู้ว่าต้องมีความสุขนะชีวิตจึงจะเปลี่ยนค่ะครูเองเกิดมาบนครอบครัวที่ธรรมดาธรรมดาค่ะนะคะยากจนมากๆเลยกางเกงในไม่มีจะใส่น้ำปลาไม่มีจะกินนะคะแต่มันเกิดจากการที่ครูได้มารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกค่ะครู ได้ตื่นรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูทำค่ะนะคะจนทำให้ครูตกตะกอนทางความคิดว่าเลเวล2ถ้าเราอยากจะ รวยทะลุความรวยมากๆเลยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจว่าโปรแกรมนี้เป็นการโปรแกรมเพื่อให้เราทะลุความรวยในทุกๆด้านความรวยในทุกๆด้านอย่างแน่นอน confirm นะคะด้วยชีวิตครูสิตาเลยทำคลิปฟรีการันตีด้วยชีวิตครูสิตาค่ะไม่ได้ออกมาทำเล่นๆนะคะแต่ออกมาทำเพื่อทำให้ทุกคนตื่นรู้นะคะแล้วมีชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้นนะคะหัวข้อวันนี้ของ day ที่1สิ่งที่ครูจะต้องบอกหนูนะคะคือการที่เราจะต้องมีจิตดีนะคะจิตที่ดีหมายความว่าเหมือนเราตั้ง เป้าหมายที่เราจะไปนะคะวันนี้หลายคนมีการตั้งเป้าหมายนะคะความรวยอย่างเดียวนะความรวยอย่างเดียวจิตที่ดีฉันคือการรวย แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ เราต้องรู้จิตที่ดีที่แท้จริงในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนั้นทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกค่ะจิตที่ดีและจิตที่ใหญ่นั้นจะนำพาเรามาสู่หนทางที่เจริญรุ่งเรืองค่ะในวันที่ครูติดลบ10 ล้านค่ะครูพยายามตามหาคำว่าเงินคำว่ารวยค่ะครูไม่รวยค่ะ เพราะครูมัวแต่มองหาค่ะจิตตั้งต้นมันมองแค่เงิน แค่นั้นค่ะไม่ได้มีจิตที่ดีที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือช่วยเหลือใครเลยดังนั้นวันนี้นะคะโปรแกรมจิตวันที่1ค่ะครูอยากให้พวกเราทุกคนร่วมรีเซ็ตจิตที่ดีไปด้วยกันนั่นคือการที่หนูเองนะคะรู้สึก ถึงพลังที่อยู่ในตัวเรารู้สึกถึง จิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ จิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่โดยไม่ได้เคลือบแฝงผลประโยชน์ใดๆเลยเมื่อเรามีจิตผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ค่ะเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนค่ะทรัพย์สมบัติมากมายมันจะเข้ามาหาเราแบบอัตโนมัติทำไมจึงเป็นเช่นนั้นคะเพราะเราทำตัวเป็นเนื้อเดียวกับกฎจักรวาลเพราะเราทำตัวเป็นเนื้อเดียวกับจักรวาลค่ะจักรวาล กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกค่ะและกฎที่ปกครองโลกใบนี้คือกฎแห่งความรักกฎแห่งความสุขค่ะกฎแห่งความเหลือเฟือค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยจิตของเราเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ค่ะและเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมค่ะเมื่อนั้นจิตตั้งต้นหนูมันจะถูกทางนะคะและอยู่ใน กฎของจักรวาลแล้วทำงานทันที หลายคนวางจิตว่า ฉันจะรวยเพื่อรวยค่ะไม่ใช่รวยเพื่อสร้างดังนั้นเราจะตั้งจิตนะเป็นจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และสิ่งที่สองค่ะตั้งจิตว่ารวยเพื่อจะให้ค่ะรวยเพื่อจะส่งต่อผลลัพธ์ค่ะ ถ้าหนูขาดการตั้งโปรแกรมแบบนี้หนูรวยไปหนูจะไม่มีความสุขค่ะ โอเคไหมคะ หนูต้องตั้งตัวเองให้อยู่ในกฎแห่งจักรวาลค่ะไปในโฟลว์เดียวกันกับจักรวาลค่ะนั่นคือการตั้งจิตเป็นจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่นะคะและรวยเพื่อให้รวยเพื่อส่งต่อค่ะครูไม่ได้หมายความว่าเราต้องให้เงินที่เราหามาได้ให้กับผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาหาเราแต่ครูหมายความว่ารวยเพื่อให้คือส่งต่อว่าเราทำอย่างไรเราจึงประสบความสำเร็จค่ะเมื่อจิตของเรานั้นไปเหนือจำนวนเงินค่ะคุณเชื่อไหมคะว่าสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับหนูค่ะหนูจะได้รับการสนับสนุนจากผู้คนทั้งโลกค่ะหนูจะได้รับเงินสนับสนุนจากทุกภาคฝ่ายค่ะหนูจะได้รับสิ่งดีๆมากมายเหมือนที่ครูเองได้รับมาค่ะครูได้มาเช็คตัวเองแล้วค่ะว่า ตอนที่ครูอธิษฐานจิตตอนนั้นครูอยากรวยจริงค่ะแต่ครูอธิษฐานจิตเคลือบไปด้วยว่าถ้าฉันรวยฉันจะช่วยเหลือผู้คนต่อ โป๊ะเชะค่ะครูได้ทำตัวเป็นเนื้อเดียวกับจักรวาลโดยที่ครูไม่รู้เลยค่ะว่าสิ่งที่ครูคิดและคลิกอยู่นั้นมันตรงเป๊ะเลยมันจึงทำให้ครูประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วค่ะหลายคนค่ะตั้งเป้าเพื่อรวยเพื่อตัวเองแค่นั้นไม่ได้รวยเพื่อช่วยคนหมู่มาก เมื่อไหร่ก็ตามที่หนูรวยเพื่อตัวเองหนูจะไม่มีความสุขค่ะเพราะกฎจักรวาลไม่ได้มีไว้ให้แค่เราคนเดียวค่ะกฎแรงดึงดูดหรือการเปลี่ยนชีวิตนั้นมันไม่ได้เปลี่ยนเพื่อเราคนเดียวแต่เปลี่ยนเพื่อโลกใบนี้เช่นเดียวกันฝันใหญ่นะคะเพื่อจะช่วยคนด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยมันต้องเคลือบแฝงไปด้วยการที่หนูจะลุกขึ้นมานะคะเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน อันนี้หนูเข้าใจที่ครูพูดใช่ไหม พอครูอธิษฐานจิตแบบนี้นะคะปรากฏว่านะคะครูได้รับการสนับสนุนธุรกิจค่ะครูได้รับการสนับสนุนค่ะลูกศิษย์ทุกคนที่มาดูคลิปตื่นรู้ค่ะทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ หากหนูตั้งเป้าโปรแกรมความรวยของหนูผิดหนูจะรวยแบบไม่มีความสุขค่ะแล้วการสนับสนุนจากทุกภาคฝ่ายมันจะไม่ไหลลื่นมันจะไม่ smooth มันจะไม่สมดุลค่ะกับสิ่งที่หนูปรารถนา โอเคไหมฝันใหญ่เพื่อจะช่วยเหลือผู้คนค่ะนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะไม่มีข้อแม้ของความฝันของหนูเลยไม่มี ข้อแม้ของความฝันของหนูเลยไม่ว่าหนูจะคิดว่าหนูต้องการรวยคือ1ล้านสำหรับหนูรวยค่ะครู10ล้านสำหรับหนูคือรวยค่ะครู100ล้านสำหรับหนูคือรวยค่ะครูไม่มี limit เลยหนูฟังไม่ผิดค่ะไม่มี limit เลยที่หนูจะทะลุความรวยในแบบที่หนูปรารถนาค่ะครูยืนยันตรงนี้หากหนูแนบจิตของหนูหากหนูแนบจิตของหนูไปกับการตั้งจิตที่ดีแบบที่ครูบอกค่ะหนูจะประสบความสำเร็จแน่นอน 1,000,000%ครูสิตาการันตีด้วยชีวิตค่ะครูเปลี่ยนชีวิตเพราะครูเดิมพันมันด้วยชีวิตค่ะครูทำ ด้วยจิตของความสุขทุกวันยามหลับยามตื่นของครูค่ะครูรู้ว่าครูกำลังออกมาสร้างคุณค่าดีๆให้กับผู้คนจำนวนมหาศาลค่ะครูรู้ว่าการที่ครูยิ่งช่วยคนมากเท่าไหร่รายได้ยิ่งวิ่งเข้ามาหาครูค่ะครูไม่ได้สนใจจำนวนรายได้ค่ะแต่ครูสนใจการช่วยเหลือผู้คนค่ะเพราะครูรู้ว่าครูจะรวยเพื่อช่วยเหลือผู้คน ดังนั้นครูไม่เคยสงสัยในความรวยของครูค่ะนั่นคือสิ่งต่อมาที่หนูจะต้องรู้นะคะ ข้อ4นะคะนั่นคือการที่หนูจะต้องรู้ว่าหนูรวยแน่นอนอยู่แล้วไม่สงสัยความรวยโอเคไหมไม่สงสัยว่ามันจะรวยเมื่อไหร่ค่ะเชื่อใจค่ะว่ารวยแน่นอนเพราะว่าเราเจอกฎมหัศจรรย์ระดับโลกค่ะ โอเคไหมสิ่งที่5ค่ะที่หนูจะต้องรู้ในการโปรแกรมจิตวันนี้นะคะจิตที่ดีย่อมนำพาผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมาเสมอค่ะ คือหนูรู้ว่าหนูสามารถสร้าง Miracle of Life ของชีวิตหนูได้ค่ะหนูสามารถสร้าง Miracle of Life ของชีวิตหนูได้นั่นคือสิ่งมหัศจรรย์ของชีวิตหนูได้ไม่ว่าตอนนี้นะคะ ใครจะตกอยู่ในภาวะอะไรหากหนูลุกขึ้นมาฟังคลิปนี้ และหนูเชื่อในสิ่งที่ครูโปรแกรมหนูวันนี้ หนูจะทะลุความรวยแบบไร้ขีดจำกัดค่ะหนูจะรู้ว่าหนูเองสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับชีวิตหนูค่ะหนูเองสามารถเป็นคนรวยของตระกูลหนูได้หนูเองสามารถเป็นคนรวยระดับโลกได้หนูเองสามารถมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้ค่ะผ่านการรีเซ็ตหัวจิตหัวใจและความคิดของหนูค่ะไปในแดนบวกแบบที่ครูบอกค่ะตลอดระยะเวลาที่เราจะโปรแกรมจิตกันนั้นหนูเองต้องมีอารมณ์บวกขาดนะคะหนูเองต้องมีอารมณ์บวกขาดตลอดเวลาค่ะครูคะแล้วถ้าเกิดหนูทำบวกขาดไม่ได้ล่ะคะหนูต้องกลับมาเริ่มต้นวันที่1ใหม่ค่ะต้องประคองจิตประคองใจด้วยความสุขแบบที่ครูบอกค่ะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูมีอารมณ์ลบเกิน17วินาทีหนูกำลังสาปแช่งตัวเองเรียบร้อยเลยดังนั้นการที่หนูจะโปรแกรมทะลุความรวยนั้นไม่ถึงค่ะลูกนะคะเพราะจักรวาลทำงานผ่านอารมณ์และความรู้สึกผ่านอารมณ์และความรู้สึกจิตตั้งต้นหนูสับสนจิตตั้งต้นหนูสงสัยจิตตั้งต้นหนูมันไม่กว้างใหญ่เกินกว่าตัวเองและ จำนวนเงินหนูจะไม่มีทางได้อะไรที่ยิ่งใหญ่เลย เข้าใจสิ่งที่ครูพูดใช่ไหมดังนั้นจงมีความสุขนะคะในการโปรแกรมจิตพิชิต เขาเรียกทะลุความรวย21วันโปรแกรมจิตทะลุความรวยไปกับครูสิตาค่ะครูมั่นใจมากๆเลยนะคะว่า21วันนี้จะเกิดมหาเศรษฐีหน้าใหม่ขึ้น บนโลกใบนี้ไม่ว่าหนูจะเป็นชนชาติเผ่าใดหากวันนี้หนูได้เรียนรู้คลิปที่ครูบอกค่ะ ไม่มีใครหรืออำนาจใดหรือคำทำนายใดมากำหนดชีวิตหนูค่ะเราคือผู้เสกสร้างเนรมิตชีวิตตัวเราเองเราคือผู้เสกสร้างเนรมิตชีวิตตัวเราเองค่ะไม่มีใครที่จะมีอำนาจในการสร้างชีวิตเราเท่ากับตัวเราเองค่ะจงบวกขาดนะคะเพื่อยืนอยู่บนพื้นที่แห่งความสำเร็จง่ายๆสบายๆโอเคไหมคะดังนั้นนะคะครูอยากจะฟังพวกเราครูอยากจะอ่านคอมเมนต์พวกเราค่ะว่าวันนี้นะคะพวกเรารู้สึกอย่างไรกับการโปรแกรมจิตนะคะทะลุความรวยใน day ที่1เดี๋ยวเราจะมีการตอบคำถามกันนะคะระหว่างเรียนจะมี FAQ คือการตอบคำถามว่าหนูเข้าใจแบบนี้ถูกไหมคะครูอ่ะขออนุญาตครูอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะว่าวันนี้หนูเองนะคะตื่นรู้อะไรและเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะในการที่ครูสอนโปรแกรมจิตทะลุความรวยนะคะ21วันนี้ ครูแหม่มบอกว่าฉันจะประคองตนไม่ให้ลบอีกแล้วเยี่ยมค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูดูคลิป21วันนะคะทะลุความรวยนี้หนูดันเผลอลบแปลว่าหนูต้องเริ่มต้นใหม่นะลูกนะไม่สำเร็จนะคะทำก็ยังวนอยู่เป็นหนูถีบจักรนะคะครูวิภาพรบอกว่าตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะคุณคำพลอยบอกว่าเสกสร้างเนรมิต ด้วยตัวเองเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเราคือผู้เสกสร้างเนรมิตชีวิตตัวเราครูปวีนุ่มบอกว่าตื่นเต้นนะคะ เหมือนครูเป็นกุญแจสุดท้ายของชีวิตเลยค่ะเป็นกุญแจดอกแรกต่างหากลูกที่จะนำพาหนูสู่ความสำเร็จของหนูเองหนูมีความสำเร็จของหนูหนูเป็นรุ่น Limited Edition หนูรู้ไหม นะคะ โปรแกรมตัวเองด้านการเงินแบบทะลุมิติค่ะคุณน้ำพึ่งบอกตื่นรู้สุดๆค่ะ รู้เลยค่ะว่าความรวยมันง่ายแม่ช้อยบอกนะพี่มะเหมี่ยวบอกตื่นเต้นที่สุดค่ะคลิปนี้ รักเลยใช่ไหมนะคะโค้ชสมหญิงบอกจะไม่กลับไปลบอีกแล้วค่ะคุณพลอยณภัทรบอกว่าจิตผู้ให้ยิ่งใหญ่นะกว้างใหญ่มากเลยนะคะถ้าเราลบเราต้องเริ่มต้นใหม่ค่ะเพราะการโปรแกรมมันไม่สมบูรณ์แบบครูได้อธิบายไปแล้วว่าทำไมต้องโปรแกรม21วันตอนต้นคลิปเลยนะครูแหม่มบอกว่าขนลุกมากค่ะนะคะหนูคือรุ่น limited ค่ะใช่แล้วนะคะตื่นรู้การโปรแกรมจิตค่ะเจี๊ยบจะเป็นเศรษฐีคนต่อไปสุดยอดมากค่ะนะคะวันนี้ครูได้มาสอนเราโปรแกรมจิตทะลุความรวยนะคะแบบ Infinity ซึ่งเป็นคอร์สฟรีหน้าเพจประเมินมูลค่าไม่ได้จริงๆค่ะ คลิปนี้นะคะครูจงใจสร้างเพื่อให้ทุกคนนะคะ ลูกศิษย์ทุกคนค่ะไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนค่ะ ขอบคุณคุณที่แชร์คลิปนี้ไปค่ะขอบคุณคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะคุณเจอทางรอดอย่างแน่นอนผู้หญิงคนนี้อดีตเป็นคนธรรมดาค่ะ no นิ no name ไม่เคยมีใครสนับสนุนครูค่ะ วันนี้ครูลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูออกมาเต็มภาคภูมิครูออกมาสร้างผลลัพธ์ให้หนูได้เห็นแล้วค่ะว่าชีวิตมันเปลี่ยนง่ายมากค่ะและครูกลับมาทำคลิปนะคะอีกครั้งเป็นคลิปการกุศลค่ะ ถ้าหนูเรียนโปรแกรมจิต ทะลุความรวย 21 วันกับครูแล้วหนูประสบความสำเร็จหนูอยากจะร่วมทำบุญกับครูเรียนให้จบก่อนนะแล้วหนูได้รายได้เท่าไหร่หนูอยากจะร่วมทำบุญกับครูหนู inbox ไปที่ LINE @coach_sita นะคะรายได้ทั้งหมดจากการทำคลิปมหกรรม 21 วันโปรแกรมจิตทะลุความรวยนี้ครูจะเอาไปทำบุญทั่วโลกเลยดังนั้นเนี่ย เปิดใจให้พื้นที่ให้ครูได้พาเราไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตเรา ครูไม่ได้ต้องการอะไรจากเราค่ะครูแค่ต้องการให้เราออกมาช่วยคนด้วยกันค่ะยังมีคนมากมายค่ะที่ยังขาดแคลนค่ะยังมีคนมากมายค่ะที่ยังมีชีวิต ไม่ดีค่ะยังมีคนมากมายค่ะที่ยังมืดแปดด้านค่ะรอพวกเราค่ะที่จะแชร์คลิปดีๆไปให้กับพวกเขาค่ะเพราะบุญเราเสมอกันวันนี้เราจึงได้เจอกันเพราะครูเชื่อว่าพรสวรรค์ต้องปั้นเองค่ะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้ามีคนทำได้หนูทำได้แน่นอนโอเคไหมนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่วันนี้เรามาโปรแกรมด้วยกันนะคะเชื่อครูนะคะการโปรแกรมต่อเนื่อง21วันนะคะจะทำให้หนูเปลี่ยนชีวิตอย่าง อัศจรรย์ใจแน่นอน ครูขออธิษฐานบารมีนะคะ ในมหากาพย์ 21 วันโปรแกรมจิตทะลุความรวยนี้นะคะ ขออธิษฐานบารมีให้คนที่ดูคลิปนี้แชร์คลิปนี้ทุกคนค่ะ ประสบความสำเร็จมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยเงินทอง รวยความสุข รวยสุขภาพค่ะ รวยการงาน รวยในทุกๆด้านของชีวิตค่ะ ขอบุญนี้ส่งผลนะคะให้กับคนที่แชร์และคนที่ดูคลิปนี้ค่ะ ประสบความสำเร็จรวดเร็วมากกว่าครูสิตาเป็นล้านล้านเท่านะคะ ด้วยรักจากใจค่ะ ไม่มีอะไรจะให้ค่ะ ถ้าวันนี้ครูตายไปอย่างน้อยคลิปนี้ยังคงอยู่ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ แล้วเราจะมาโปรแกรมด้วยกันในวันต่อไปคือ Day 2 แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ ขอบคุณทุกคนที่กดแชร์ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ร่วมเป็นสถานีความสุขด้วยกันนะคะ เพราะบุญเราเสมอกันเราจึงเจอกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ Love you นะ เย้